สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าสำนักสำมะโนประชากรสหรัฐอเมริการายงานอัตราความยากจนของสหรัฐในปี 2022 อยู่ที่ร้อยละ 12.4 โดยความยากจนในเด็กเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าจากปี 2021 ผลการประเมินมาตรวัดความยากจนซึ่งวัดว่าประชาชนมีทรัพยากรเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่ในปี 2022 เพิ่มขึ้น 4.6 จุดจากปีก่อนหน้าขณะอัตราความยากจนในเด็กเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 5.2 ในปี 2021 เป็นร้อยละ 12.4 ในปี 2022 ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สุดนับตั้งแต่สำนักเริ่มติดตามดัชนีตั้งแต่ปี 2009 ศูนย์จัดลำดับความสำคัญด้านงบประมาณและนโยบายคลังสมองฝ่ายซ้ายของสหรัฐระบุว่าความยากจนที่เพิ่มขึ้นคิดเป็นชาวอเมริกันใช้ชีวิตอยู่ในความยากจนเพิ่มขึ้น 15.3 ล้านคนชารอตแพรอตประธานศูนย์มองว่าความยากจนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นน่าตกใจอัตราความยากจนที่เพิ่มขึ้นทั้งในประชากรรวมและในเด็กถือเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งใหญ่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบกว่า 50 ปีตอกย้ำบทบาทสำคัญของตัวเลือกนโยบายที่มีผลต่อระดับความยากจนและความลำบากในประเทศนอกจากนี้แพรอตยังบอกว่าการสิ้นสุดโครงการคืนภาษีบุตรภาคต่อขยายของรัฐบาลกลางในปี 2022 เป็นสาเหตุของความยากจนในเด็กที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยแพรอตเรียกร้องฝ่ายนิติบัญญัติฟื้นคืนการดำเนินโครงการดังกล่าวการประเมินมาตรวัดความยากจนครอบคลุมรายได้และผลกระทบความช่วยเหลือที่ไม่ใช่เงินสดอาทิความช่วยเหลือด้านอาหารและความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ